สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆผู้เจริญในธรรมทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านครับทั้งท่านที่ติดตามมาเก่าแล้วจนถึงท่านล่าสุดปัจจุบัน ช่องนี้เป็นช่องพูดคุยกันในเรื่องการยกระดับจิตใจยกระดับจิตวิญญาณครับแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่องของการฝึกใจ การปฏิบัติธรรมนั้นมันยากตรงที่การนำดวงจิตความรู้สึกของใจเราเข้าสู่ ข้อธรรมะ การปฏิบัติจริงๆไม่มีอะไรยากปฏิบัติง่ายครับเพียงแต่จุดเริ่มต้นการทำเริ่มต้นนั้น ฟังดูคำว่าปฏิบัติธรรมนั้นน่าจะหนักใจเหมือนจะยากจริงๆแล้วก็คือการฝึกใจของเราให้มันเป็นคนดีความดีก็ไล่กันไปตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐานจนสู่ขั้นสูงสุดขั้นสูงสุดก็คือการ ตัดกิเลสได้นั่นเองเป็นสมุจเฉทประหารเข้าสู่พระนิพพาน การปฏิบัติความดีในเบื้องต้นก็คือการรักษาศีล การฝึก รวบรวมกำลังใจให้ฟุ้งซ่านน้อยที่สุดก็คือการปฏิบัติสมถภาวนา สมถภาวนานี้ต้องปฏิบัติกันตลอดพอสมาธิเราควบคุมได้ดีกว่าสมาธิปกติกำลังใจสูงกว่าปกติเราก็นำ ไอ้กำลังใจความสงบของใจตรงนั้นแหละความสงบนี่ไม่ใช่ฌานนะครับก็แค่อารมณ์เราไม่ฟุ้งซ่านนำอารมณ์ความไม่ฟุ้งซ่านนั้นมาใช้ปัญญา ในการพิจารณาความเป็นจริงของโลก สร้างความรู้สึกของจิตให้มันเกิดขึ้นตรงไปตามความเป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้าสอนแค่นี้เองครับก็ วันนี้ผมขออนุญาตนำเรื่องราวกฎ ของกรรมมาคุยกันบ้าง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับทำกรรมประเภทไหนไว้ก็ได้รับกรรมนั้นแล้วกรรมนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน สลับซับซ้อนมาก ยากเกินกว่าที่ปุถุชนธรรมดาผู้ไม่ได้วิชาสามหรือมโนมยิทธิจะเข้าใจได้ก็รู้กันแค่เปลือกนอกพอว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้ให้ผลอย่างแน่นอนนะครับทีนี้คนเรามันไม่ใช่ทำชั่วซะอย่างเดียวหรือไม่ใช่ทำดีซะอย่างเดียว กรรมทั้งสองอย่างทั้งอกุศลทั้งด้านกุศลก็จะให้ผลพร้อมกันบ้างหนักไปทางใดทางหนึ่งบ้างแต่ ไอ้กรรมที่อ่อนกว่าก็ยังค้ำคาเอาไว้บ้างนะครับมันมีความละเอียดสลับซับซ้อนมาก นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับกรรมไหนแรงกว่าก็จะแซงออกหน้าขึ้นมาให้ได้รับผล วันนี้ ผมได้พูดคุยกับ เจ๊ท่านหนึ่งนะครับใช้คำว่าเจ๊ท่านหนึ่ง ขออนุญาต เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าเจ้าของเรื่องเล่าเนี้ยได้อนุญาตแล้วนะครับก็คือเจ๊ตุ๊กตา เจ๊ตุ๊กตาเนี่ยเปิดร้านทำอาหารอยู่ตอนเนี้ยปัจจุบันนี้สมัยก่อน นะครับสมัยก่อนแกเป็นคน อยู่บ้านนอกแถวจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอ กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ก็เป็นคนต่างจังหวัดบ้านนอกนะครับเจ๊ตุ๊กตานี้มีเพื่อนคู่หูอยู่ท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็คือ ศรีสะอาง คุณศรีสะอางเนี่ย สมัยนั้นอายุก็10 กว่าขวบครอบครัว ก็เป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนานี่แหละแล้วก็เลี้ยงเป็ดเป็นอาชีพเสริมเป็ดเนี่ยจะมีอยู่ฝูงใหญ่อยู่ฝูงหนึ่งอยู่ในคอก ให้มันฟักไข่ออกมาบ้างเอาไข่ไปประกอบอาหารบ้างขายบ้างก็พอดำรงชีวิตอยู่ได้ตามวิถี ชนบทต่างจังหวัดในสมัยก่อนนั้น ก็พอช่วงหลังมาการเรียนการศึกษาเนี่ยที่ต้องเรียนสูงขึ้นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทองมากขึ้น ในการที่จะดำรงครอบครัว คุณศรีสะอางเนี่ยก็เลยต้องช่วยพ่อแม่ในการที่จะต้องหาวิธีหนทางที่จะให้ได้เงินมาเพิ่ม เป็ดที่นำไปขายตลาดเป็ดเป็นๆนั้นเริ่มขายไม่ออกก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าพ่อแม่ก็มีบทสรุปปรึกษาหารือกันในครอบครัวแล้วว่าคงจะต้องนำเป็ดตายไปขายนะครับบทสรุปก็ต้องมาสู่การนำเป็ดตายที่ ต้อง เชือดเอาไปขายตลาด งานนี้ภาระหน้าที่นี้ก็เลยต้องตกมาอยู่ที่คุณศรีสะอาง คุณศรีสะอางก็ต้องทำในการเชือดเป็ด นะเอาเป็ด ไปขายตลาดการขายนั้นก็ขายดิบขายดีจนการเชือดเป็ด ครั้งสุดท้ายมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เจ๊ตุ๊กตาแกเล่าให้ฟังว่า ศรีสะอางนั้น ได้เล่าให้เจ๊ตุ๊กตาฟังเหมือนกันว่า ตอนเชือดเป็ดตัวสุดท้ายนั้นเชือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็ดตายเรียบร้อยทั้งหมดแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ย มันกลับลุกวิ่งขึ้นมาแล้วร้องส่งเสียงดัง นะครับเป็นเสียงที่แบบพยายามจะเปล่งเสียงให้ได้แต่เสียงมันก็ไม่ให้ออกแต่ออกเสียงกาบอะไรลักษณะอย่างเนี้ยนะครับเป็นเสียงเป็ดที่กำลังจะสิ้นใจ นี่คือคำเล่าจากคุณศรีสะอางที่เล่าให้เจ๊ตุ๊กตาฟังเจ๊ตุ๊กตาแกก็ เล่าตามความเป็นจริงให้ผมฟังเพราะแกเป็นเพื่อนซีสนิทกันไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ หลังจากที่เชือด ตัวสุดท้ายนั้นเสร็จแล้วก็ไปทำงานที่อื่น นะไปทำงานที่อื่นแต่ยังคงอยู่ต่างจังหวัดที่นั้นแหละโดยการร้องเพลงเป็นอาชีพมาช่วยเหลือครอบครัวการร้องเพลงนั้นอำนาจแห่งความดีก็คือบุญมาส่งผล เสียงร้องก็ดีเป็นที่นิยมต่อลูกค้ามากมายที่มานั่งฟังเพลงก็ให้ทิป นะครับหรือก็ค้ำชูอุปถัมภ์อะไรต่างๆมากมายรายได้ก็มีมากขึ้นก็อยู่กันแบบสบายถึงแม้จะไม่ร่ำรวยเป็นเศรษฐี หลังจากนั้นมา อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณศรีสะอางก็เริ่มมานะครับเป็นระยะระยะเป็นเวลานาน จน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แพทย์ได้วินิจฉัย และแพทย์ได้ตัดสินใจบอกกับคุณศรีสะอางว่าคุณศรีสะอางนั้นเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย การรักษานั้นก็เริ่มรักษาที่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและมีเป็นบางครั้งบางคราที่คุณศรีสะอางจะต้องแอดมิดนอนอยู่โรงพยาบาล เป็นช่วงๆไป ทุกครั้งที่นอนโรงพยาบาลเจ๊ตุ๊กตาแกก็ มาคอยเฝ้าไข้ด้วยความเป็นเพื่อนรักกัน นะครับในระหว่างกลางคืนที่เฝ้าไข้ ในระหว่างที่เฝ้าไข้กลางคืนอยู่นั้น คุณศรีสะอางแกหลับไปแล้วแต่ปรากฏว่ามีการละเมออยู่บ่อยๆหลายๆคืนที่ผ่านมาละเมอร้องออกมาเป็นเสียงเป็ดที่ถูกเชือด เห็นไหมครับการร้องออกมาเหมือนเสียงเป็ดที่ถูกเชือดนั้นแสดงว่า จิตใต้สำนึกนั้นมันมีสัญญาความทรงจำมันเป็นภาพติดตาติดใจฝังใจมาแม้ขนาดป่วยหลับ พักผ่อนอยู่ยังสามารถละเมอออกมาเป็นเสียงเป็ดได้และเป็นเสียงเป็ดที่ถูกเชือดประกอบกับอำนาจแห่งการกระทำนั้นมันเป็นพลังงานที่มีความเข้มข้นมากมาส่งผลให้เกิดขึ้น เจ๊ตุ๊กตาก็นึกในใจว่าโอ้หนอ คิดว่าเพื่อนศรีสะอางคนนี้ ก็คงมาจากอำนาจแห่งกรรมที่ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นหนักหนาสาหัสขนาดนี้ ก็ รุ่งขึ้นเจ๊ตุ๊กตาก็เล่าให้ศรีสะอางฟังศรีสะอางก็นอนน้ำตาไหล นะครับนอนน้ำตาไหลก็มีอยู่คืนสุดท้าย เจ๊ตุ๊กตาแกเล่าว่า ศรีสะอางนั้นหลับไปแล้วแต่ปรากฏว่าละเมอไม่มีใครรู้ว่าเป็นการละเมอครั้งสุดท้ายแล้วละเมอเป็นเสียงเป็ดไอ้ตัวสุดท้ายที่วิ่งนั้นเหมือนกันที่วิ่งออกมาจากกองหลังจากถูกเชือดแล้วซึ่งเสียงนั้นเหมือนมากไอ้การเชือดครั้งสุดท้ายนั้นเนี่ย มันเป็นการเชือดที่มีความจดจำ อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณศรีสะอางมากเพราะว่าเป็ดตายลุกขึ้นมาวิ่งและร้องมันจึงฝังเข้าจิตใต้สำนึกด้วยความทรงจำอย่างแน่นหนา ครับก็ร้องออกมาเมื่อเสียงเป็ดที่ถูกเชือดตัวสุดท้ายหลังจากร้องเสร็จแล้วคุณศรีสะอางก็ได้ สิ้นลม สัญญาณชีพ ไม่ทำงานก็คือเสียชีวิตนั่นเองเจตุ๊กตายืนอยู่ข้างเตียง นะครับก็ยืนน้ำตาไหลด้วยความ สงสารเพื่อนรักเพื่อนซึ่งโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยในชนบทบ้านนอก นะครับเรื่องนี้ทำให้เราได้มองออกได้หลายอย่างหลายทางด้วยกันในเรื่องของกรรม บางคนก็อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของกรรมมันเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย แบบคนทั่วไปธรรมดาของสัตว์สิ่งที่มีสังขารในส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องป่วยธรรมดานี้แหละแต่ภายใต้ธรรมดานั้นมันมีอำนาจพลังที่เหนือกว่านั้นก็คืออำนาจแห่งกรรมที่ตามมาให้ผลตอนที่ยังไม่ตายเสียด้วยซ้ำ จิตของเรามันมีสัญญาความทรงจำมันบันทึกไว้หมดและอำนาจแห่งกรรมก็มีพลังที่ให้ผลสูงเช่นกันด้วยเหตุนี้เองที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักหมั่นสวดมนต์ให้เคยชินสอนให้เราฝึกสมถะภาวนาให้เคยชินจิตมันจะยึดเกาะในตอนที่จะสิ้นลมนี้แหละ จิตมันจะจำได้ในเรื่องของความเคยชินด้านไหนมันก็จะมาให้ผลแล้วมันสามารถที่จะกัน อำนาจแห่งอกุศลที่จะเข้าแทรกตอนจะสิ้นลมได้ หากเราปฏิบัติธรรมบ่อยๆพอจะสิ้นลม อำนาจแห่งอกุศลจะไม่สามารถเข้ามาให้ผลได้จิตเราจะมีความสงบกายเราก็จะไม่มีทุกขเวทนาเข้ามาแทรก จิตเราสงบตายแล้วไปไหนครับ จิตเตอสังกิริเถ สุขติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองตายไปก็มีแดนสุขติเป็นที่ไปสุคติแบบไหนไปหมดนะครับ คือที่เรียกกันว่าแดนทุกข์นั้นเราไม่เอาแล้ว เราก็ต้องหมั่นปฏิบัติจิตของเราแบบนี้ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องราวจริง ที่ผมได้รับฟังมาจากเจ๊ตุ๊กตาที่เป็นเพื่อนสนิทกับ คุณศรีสะอางที่เสียชีวิตไปแล้ว การนำมาเล่านี้ถือเป็นธรรมทานซึ่งได้รับอนุญาตมาจากเจ๊ตุ๊กตาแล้วและเพื่อให้เกิดอานิสงส์มีผลต่อคุณศรีสะอาง เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ขออุทิศผลบุญกุศลอันที่ข้าพเจ้าได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนี้ อานิสงส์ครั้งนี้จงส่งผลให้คุณศรีสะอางจงได้รับผลแห่งความสุขเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าจะได้รับผลแห่งความสุขในภาคหน้า หากยังไม่มีโอกาสโมทนาเพียงใดขอท่านพญายมราช หากพบดวงจิตวิญญาณของคุณศรีสะอางขอได้โปรดจงบอกให้คุณศรีสะอางได้รับอนุโมทนา รับผลบุญแห่งความสุขเช่นเดียวกันกับข้าพเจ้าจะได้รับในภาคหน้านั้นด้วย และขออานิสงส์ ในเรื่องเล่าต่างๆเหล่านี้ที่เจ๊ตุ๊กตามาเล่าให้ฟังขออำนาจแห่งความดีจงส่งผลให้เจ๊ตุ๊กตาประสบแต่ความสุขความเจริญต่อไป และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังหวังว่าเรื่องเล่าแห่งกรรมครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านบ้างอาจจะเกิด แง่คิดต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามอยากฟังอยากชมเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมจะเก็บไว้เป็นข้อมูลนำมาทำคลิปที่ช่องนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านครับ